ทำไมไม่มีเสียงเลย โอ้สวัสดีครับ ผม AOM อีกแล้ว วันนี้ ผมตามมาแก้แค้นด่านเร็วๆนะ ที่แบบ เฮ้ย ยังไงไม่รู้ ผมไม่ชนะ เพราะว่าด่านด่านนี้ เขาไม่ให้ใช้แถวข้างล่าง ก็คือ ทำยังไงดี ล็อกสองล็อกสองก๊อกสอง เราก็จะใช้ล็อกสอง ผมจะใช้กองทัพแมวที่ น่าจะไม่ชนะ แต่ผมว่าน่าจะชนะ ยังไงไม่รู้ แต่ผมว่าชนะ ไปกัน ไปแมวกวางแมวกวาง แมวกวางมัน แมวฉลาม โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออ ตายไปแล้ว แค่นี้ต้องชำระ ไป เดี๋ยวได้เจอแก้แค้นแสนหวาน โอ้กลับกลับป้อมเลย ตอนนี้ถ้าผมไม่เอาอูเบอร์มา ผมต้องพ่ายแพ้แพ้ก่อน แล้วอูเบอร์ผมจะเสกได้เกือบทุกตัวเลย ผมเอาแมวที่มันโหดๆมาไม่ ข้อจำกัดอูเบอร์อีเลียนมา ตัวที่ อือฮึ แมวตัวนี้ทน ผมจะเอาตัวต้นเกมเป็นตัวพิเศษได้ไหม โอเคมันให้ตัวพิเศษ เรา นี่เอาปืนถังไปเลย ผมแน่นอนว่าผมจะชนะ เพราะผมคิดแผนนี้มานานแล้ว ผมต้องชนะ คือผมจะปล่อยแมวยิงมิสไซล์ไปก่อน แล้วให้เป็น ตัวต้นเกม เพราะว่า มันเป็นแมวที่ตายยากที่สุด แล้วแมวจะ แล้วแมวตัวนี้จะออกไปออกโรง เพราะว่าแมวตัวนี้ แมวตัวนี้เก่งกับทุกตัว แคลรี่จะมาไหม แคลรี่จะมาไหม แคลรี่ของเรามาแล้ว อีสมาแล้ว อีสมาแล้ว เทส เทสคาชิ มาแล้วแมวขี้กั้งยิงปืนบาซูก้า เทสึคาชิมาแล้ว เคลลี่สู้เขา เคลลี่ โอ้โห ถ้าไม่ชนะนี่จะว่ายังไงแล้วนะ เออ ชนะเถอะ ชนะเถอะ อย่าให้มันตีบ้านเรา โอ้ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าผมแพ้ครั้งนี้ผมตบเกมเลย ผมไม่รู้แล้วผมจะทำอะไร ถ้าผมไม่ชนะ <laughs> เฮ้ยชนะ ในที่สุด ผมเล่นหนังนี้จบผมผมเล่นนานมาก โอเค บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่มาดูนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วย บ๊ายบาย ก่อนที่จะไป ขอซูม ครั้งหนึ่ง ให้ทุกคนดูเป็นบุญตา ว้าว ขายเป็น เอ็กซ์ พี เลย ไปแล้ว